สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP ห้าสิบ แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะ หรือสะดวกเป็นแบบ คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะคะ แคปหน้าจอและแอดเข้ามาได้เลยนะคะนะ พี่ๆจะได้ชมพระก่อนใครเลยนะ บอกเลยนะ มาวันนี้นะคะ วันนี้ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท นี่นะคะ ห้าร้อย บาท องค์ละ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ นะ เริ่มต้นที่ราคา ห้าร้อย บาท อันนี้เป็นเม็ดขนุนค่ะ เริ่มกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเม็ดขนุนนะคะ ลงรัก เป็นเนื้อดินค่ะ ลงรัก รักแท้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ แห้งๆเลยค่ะ เก่าๆเลยนะคะ เม็ดขนุนนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาชินราชค่ะ ชินราชนะคะ จะไม่มีโค้ดนะคะ องค์นี้ไม่มีโค้ดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณ ผิวจะไม่สวยนะคะ ผิวจะไม่สวยแบบนี้นะ ด้านหลังจะขรุขระหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าผิวอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่าไม่สวยนะ เขาบอกเป็น เป็นหล่อโบราณมานะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเงินได้มาสององค์ค่ะ จะมีพิมพ์ท่ามะไฟกับองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ เริ่มจากพิมพ์ท่ามะไฟก่อน อันนี้เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ท่ามะไฟนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ไม่มีกิ่งค่ะ ไม่มีกิ่ง นี่ค่ะ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเขียวๆหน่อยนะ จะออกเขียวๆหน่อย มีคราบเขียวนะคะ นี่นะคะ อาจจะไปไวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเนื้อองค์พระจะเป็นแบบนี้นะ จะมันๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้งานมาแล้วค่ะ สภาพสวยเลย ใครชอบคลาสสิกนี่คือได้เลยนะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ ก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเขี้ยวค่ะ เป็นเขี้ยวนะคะ ไม่ใช่เรซินนะคะพี่ เป็นเขี้ยวค่ะ องค์นี้ เขาตีเป็นหลวงพ่อปานนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าน้องเองก็ดูไม่เป็นส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ รอยจานทั่วองค์ค่ะ รอยจานทั่วองค์ สวยเก่านะ สภาพใช้งานมาแล้วนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นยันนะคะ เขี้ยวนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานางพญาค่ะ นางพญา ของสวยๆดีๆจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะคะ นี่นะคะ นางพญา พระจังหวัดพิษณุโลก จะเขียวๆเลยค่ะ เนื้อจะเขียวๆเลยนะ เม็ดแร่ดีมาก สวยมากนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ การตัดต่อของเขาคือดีเลยค่ะ เม็ดแร่เห็นเลยนะคะ ละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเขียวๆแบบนี้เลย ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองแล้วเนาะ นะ น้องแบ่งได้เท่านี้จริงๆนะคะ ต่อมา พระปิดตาน้องได้มาสององค์ค่ะ พระปิดตาน้องได้มาสององค์ นี่นะคะ ปิดตาได้มาสององค์ อันนี้จะเป็นเนื้อโลหะค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงนะ เอาเริ่มจากเนื้อโลหะก่อนนะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆเลยนะ วันนี้ไฟอาจจะส่องไม่ถึงนะคะ เพราะว่าน้องมาทำคลิปอีกที่หนึ่งนะคะ นะ แต่พี่ๆทักเข้ามาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะใส่ อ่า ถ่ายส่งให้ชมนะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาเนื้อผงค่ะ พระปิดตาเนื้อผงนะ เป็นพิมพ์อะไรไม่ทราบ เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก ถ้าไปเลี่ยมของคือได้เลย น่ารักเลย เด็กคล้องได้ค่ะ เด็กคล้องได้ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีไลน์นะคะ ฝากกดติดตามทางช่องนะคะ นะ จะได้เห็นชมพระก่อนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งแล้วนะ ต่อมาปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ เออไม่ใช่เหรียญ เป็น เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบ เนี่ยค่ะ มันแบบนี้นะ ปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหนังสือแบบนี้เลยค่ะ เป็นยันแบบนะ รายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อองค์พระจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กลีบบัวสวยมากนะ เป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้างนะคะ ตะไบข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันหนังสือแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา ลูกอม ลูกอมเม็ดกระพัดนะคะ เมฆพัดนะคะ ลูกอมเนื้อเมฆพัด เขียวๆค่ะ แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เขียวๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาเหรียญสุดท้ายในราคา ห้าร้อยบาทนะคะ เหรียญสุดท้ายในราคา ห้าร้อยบาท เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ อ๋อ เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังจะมียันมีตัวหนังสือแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยมาก เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ พอดีว่าน้องขอแจ้งพี่ๆนิดนึง พอดีว่าน้องทำงานประจำด้วย พี่ๆท่านไหนนะคะ อ่า รอได้ก็ ก็รบกวนรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีบางท่านน่ะ น้องส่งเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะบอกกับเวลาไว้แล้วนะคะว่าส่งประมาณไหน วันนี้ส่งได้ประมาณไหนนะคะ นะ แต่ส่งแน่นอนค่ะ น้องพยายามจะไม่ข้ามวันนะคะ จะส่งวันต่อวัน แต่อาจจะช้านิดนึง อาจจะเลทเวลาเป็นกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะ จะไม่ข้ามวันนะคะ เพราะว่าน้องทำงานประจำด้วยนะคะ ช่วย ช่วยเห็นใจน้องนิดนึงเนาะนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้า ถ้าส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ เป็นลูกค้าเก่าก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งราคา ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทมีสามองค์นะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทมีสามองค์ มีสมเด็จค่ะกับหลวงพ่อกัน เริ่มจากสมเด็จก่อนละกันนะคะ พระสมเด็จนะ แบบนี้นะคะ ได้มาสององค์ พิมพ์เหมือนกันหรือเปล่า ไม่ ไม่รู้นะคะ เนี่ยน้องได้มาแบบนี้เลย เอา เอาองค์ดำๆก่อนละกันเนาะ น้องเรียกองค์ดำๆนะ เพราะว่าไม่รู้พิมพ์นะคะ ไม่รู้พิมพ์ องค์ดำๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเก่าๆเลยนะ แบบนี้เลย จะมีเขาเรียกอะไรอะ มี มีแร่เหรอคะ มีแร่ มีมวลสารดีนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม พี่ๆนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะ ดำๆนี่ไม่ใช่ลงรักนะคะ แต่ว่ามันความเก่าอ่ะ น่าจะเป็นรานะคะ น่าจะเป็นรา นี่ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งแล้วนะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะคะ ผิวนวลตามากนะ ผิวนวลตามาก นี่ค่ะ ดูความเก่านะ ผิวนวลๆเลยนะคะ องค์นี้ สวยๆเลยนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบน้องดูไม่เป็นนะคะ พี่ พี่ๆดูกันเอาเองนะ นะคะ นี่ค่ะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ เรื่องมวลสารนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อกัน เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาเก็บสภาพดีเนาะองค์เนี้ย เก็บสภาพดีจริงๆนะคะ เป็นแบบนี้นะ นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ หูจะเป็นแบบนี้ค่ะ หู ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง นี่ค่ะ ขอบข้างนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาอีกหนึ่งราคา อีกหนึ่งราคานะคะ เป็นแหวนค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะ องค์นี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง เขาเรียกว่าแผน เอ่อ แหวนพิรอดเหรอ หรือ หรือแหวนอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้นะ ไซส์ผู้ชายเลยนะคะ ไซส์ผู้ชาย น้องจะวัดยังไงดี นี่นะคะ ขนาดนะ ขนาดนะคะ นี่นะคะ ขนาด ไซส์ผู้ชายเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ ดูความเก่ากันเอาเองนะคะ เก่าๆเลยเห็นไหม สวยนะคะ แหวน เขาเรียกแหวนพิรอดหรืออะไรนี่แหละค่ะพี่ ผิดถูกนี่น้องขออภัยนะคะ พี่ๆ น้องดูไม่เป็นจริงๆ นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวเรือนแหวนนะคะ ตัวเรือนแหวน เป็นแบบนี้นะคะ นะ ด้านในค่ะ อันนี้จะเป็นด้านในนะ น้องส่องให้ชมแบบจะๆไปเลยนะ ด้านในนะคะ เห็นไหม นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะ หนึ่งพันนะคะ หนึ่งพันรวมส่ง แหวน หนึ่งพันรวมส่งนะคะ ต่อมา นะ ต่อมา ต่อมาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีองค์เดียว นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงินนะคะ แบบนี้นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้คือรวมส่งแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน ด้านในตัวองค์พระนะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่ สวยๆนะคะ เก่าๆ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองละนะ นี่นะคะ ต่อมาองค์สุดท้าย องค์สุดท้ายนะ เป็นงาค่ะ เป็นงา เป็นงาเลี่ยมเงิน ห้าพัน บาทค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ เป็นงานะคะ ไม่ใช่เรซิน องค์นี้เลย เลี่ยมเงินดีมาก นี่ค่ะ เป็นงานะคะ สภาพใช้งานค่ะ เห็นไหม สภาพใช้งานนะคะ ดีมาก เจ้าของเขาเพิ่งเอาไปเลี่ยมเงินมาค่ะ นะ สวยมากค่ะ เขาเรียกว่าพิมพ์ปางอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่น้องดูแล้วมันเป็นงานะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ องค์เดียวเลย สวยๆเลย ขนาดนี้นะ ขนาดนี้นะ อ่า นี่นะคะ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทรวมส่งนะคะ องค์นี้นะคะ ห้าพัน บาทรวมส่ง จบแล้วค่ะ พีนี้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ลูกค้าใหม่ อ่า แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ชมพระก่อนใครเลยนะคะ ส่วน อี พี นี้ อี พี ที่ ห้าสิบ นะคะ น้องขอขอบคุณทั้งพี่ๆลูกค้าเก่าแล้วพี่ๆลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวัน น้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี ที่ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ